อ่ามาสวดมนต์ที่สาขาเชียงดาวได้เกือบหนึ่งเดือนแล้ว แล้วก็พอสัมผัสพลังงานหลวงปู่ได้บ้างนะครับ ทีนี้อยากถามหลวงตาว่าทำอย่างไรถึงจะสัมผัสได้เพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองและก็ผู้อื่น
ทำไมสัมผัสได้ก็คุยกับท่านได้แล้วเนี่ย
ครับ
ขอคุยกับท่านได้เลยทุกเรื่องอะเรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ย
ครับ
ขอให้ญาติคนโน้น ขอให้ญาติมี อะไรก็แล้วแต่พ้นจากทุกข์ ขอให้มีโชคอะไรก็ขอให้ พ้นจาก สภาวะของอะไรพวกเนี้ย
ครับ
โลกพวกเนี้ยขอให้ธุรกิจดีขึ้นอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วก็ดูผลงานเนี่ย
ครับ ก็คือจะสัมผัสได้มากขึ้นเราก็ต้องอยู่กับหลวงปู่คุยกับหลวงปู่ให้มันมากขึ้นให้มันแนบแน่นขึ้น
ใช่ แล้วก็เอาพลังงานท่านเนี่ยพอท่านมีเยอะไง
ครับ
ให้บริวารท่านเองอะ สิ่งที่เราสัมผัสท่านเนี่ยมันจริงไหมล่ะ
อืม
ถ้าจริงกับหลวงปู่ต้อง ทำให้หนูดูนะ พ่อหนูต้องดีขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หรือไม่ก็ คนที่รู้จักหนูเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนนะอะไรประมาณนี้
อ๋อคือสิ่งที่เราถามที่เรารู้สึกแล้วมันกลับมาเราดูว่ามันจริงไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
ครับ อ่าแล้วก็วันนี้ขณะที่สวดตอนบ่ายโมงสวดไปสักพักก็คืออยู่ๆก็เข้าไปที่ความสงบแล้วก็ว่างไม่ได้ยินอะไรเลยพักใหญ่ มีความสว่างเกิดขึ้นพอจิตไปจับที่ความสว่างเสียงสวดมนต์มันก็กลับมา แต่ กลับมาเลยนึกถึงหน้าญาติที่ต้องการส่งบุญให้ทีนี้เห็นเป็นแสงสว่างพุ่งไปที่ญาติคนนั้น อย่างนี้ใช่ไหมเรียกว่าการแผ่บุญแต่ขณะนั้นไม่ได้กล่าวสัพเพแค่นึกถึงหน้าเท่านั้นครับ
ถูก เวลาส่งบุญอ่ะเวลาแผ่เนี่ย มันไม่มีสัพเพหรอกอนาคตอ่ะ
ครับ
นึกมันก็ไปแล้ว มันสัพเพที่ไหน นึกถึงหลวงปู่มันก็ไปแล้ว พอนึกถึงท่านบารมีท่านก็มาแล้วไง เป้าหมายคือเป้าหมายเราอะ ไปให้ญาติไปให้คนรู้จักไปให้คนที่ บอกเราไว้ให้ช่วยอะไรประมาณนั้นเราอยู่ที่อยู่ที่เรา เรื่องราวของเราอะ
ก็คือเรานึกตอนที่เราอยู่กับคลื่นจักรพรรดิคลื่นหลวงปู่อยู่แล้วมันเป็นพลังงานของเราแล้วส่งไปที่เป้าหมายนั้นๆครับ
ใช่ ถูกเนี่ยสวดนี่แหละ เนี่ยมาเจ็ดวันสิบวันนะสวดเพลินๆเนี่ยยิ่งยิ่งสวดได้อย่างนั้นน่ะ จ่อไปเลยเรื่องราวของเราอ่ะ แล้วก็มารอดูผล
อื
หนักก็เป็นเบาเบาก็หายแล้ว
ม ครับ อ่า มีมีลูกที่ดื้อแล้วก็ก้าวร้าวชอบเถียง ไม่ว่าเขาจะผิดหรือถูกนะครับเขาก็จะเถียงเรา จะมีวิธีใดบ้างช่วยให้เขาดีขึ้นค่ะหลวงตา
มันอายุเท่าไหร่ถ้าเล็กๆกระทืบมันเลย ก็ลูกเราไง
พอตีเห็นลูกเจ็บเราก็เจ็บอย่างเงี้ย
กระทืบมันซ้ำไปอีก อยากให้ลูกดีไหมล่ะ
อ๋อ
ไม่อยากให้ลูกดีก็ทำไม่อยากให้ทำก็ปล่อยมันครับ
ครับ
แล้วก็เจ็บอยู่อย่างนั้นแหละ อ้าวคนโบราณเขาก็ทืบจริงๆนะ
ครับ
ไปจริงๆนะไม่ใช่ตีเล่นๆนะคนสมัยนี้ ไม่รักลูก ส่งเสริมให้มัน นะส่งเสริมลูก
อ๋อมันรักลูกผิดทาง
ผิดแน่นอนนะผิดผิดชัดๆเลย
ครับ อืม
มันไม่เชื่อหรอก
ครับ
สมัยเนี้ย ถ้าทำมันตั้งเด็กๆแล้วโอ้เห็นหน้าเรามันก็กลัวแล้ว ถ้ามันจะทำผิดมันก็หลบหลบซ่อนๆทำแล้วล่ะ
ครับ
เอาจริง
อืม
กระทืบมาเลย
ตีนะครับ
อ้าวก็ลูกเราไง
ครับ อ๋อที่
ทำไม
สุภาษิตโบราณเนี่ยหลวงตาก็บอกรักลูกให้ผูกอะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ผูก
ผูกอะไร
รักวัวให้ ให้ตี
ให้ตี
นะ
อ๋อตุพูดกลับไป พูดกลับกัน รักวัวให้ผูกใช่ไหม
ครับ
เพราะไม่ผูกมันไว้เดี๋ยวมันไปกิน หญ้าคนอื่นกินข้าวกินอะไรเขา รักลูกต้องกระทืบไม่ใช่ตี
อ๋อ ครับ อ่าแล้วทำไมช่วงก่อนวันพระนะครับหลวงตาแล้วก็วันพระนะครับคือวันโกนและวันพระ เวลาสวดมนต์เนี่ยชอบร้องไห้ครับ และมีเรื่องที่ต้องให้เสียน้ำตาอยู่เสมอๆในวันโกนวันพระนะครับ
มันเป็นวันที่ มันเป็นวันที่เราต้อง โดนพักภาค จากคนรักอะไรประมาณนี้
โอ
เขาอาจ้จะไปนอนวัดก็อาจจะไปบวชหรือไปนู่นเนี่ย
อืม
มันก็เลยมีความเศร้าอะไรประมาณนี้ประมาณนี้มันมี
ครับ
เรื่องราวที่เราทำไว้ในอดีตเนี่ย
อ๋อ
มันทำวันไหน
ครับ มันก็
มันทำช่วงไหนอะไรประมาณนั้น
คือจิตมันบันทึกไว้อย่างเงี้ยครับ
โอ้โหมันทุกทุกลมหายใจเข้าออกนะทุกวันเนี่ย
ครับ
มันจะหมดบรรทุกก็คือตาย กอกลับ ไม่บันทึกแล้วกอกลับ
อ่า
กลับทำ กรรมที่ทำในชาตินี้แหละกอกลับ
ครับ
กลับ ถ้ากลับดีก็ดีถ้ากลับไม่ดีก็แล้วแล้วไป เอาจริงๆ
ครับ
บางคนยังตกอยู่ใน ในภูมิ ไม่ดีตั้งเจ็ดแปดวันนะถ้าทั้งที่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทำความไม่ดีเลย
แต่ไปนึกถึงนะครับ
ใช่ เพียงแต่นึกไม่ดีเล็กๆน้อยๆมันยังตกเลย
ครับ
ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนจิตมันไว
ไวนะครับ
ไว
เราเลยต้องสร้างความเคยชินให้กับมัน
ถูกต้องเลยโอ้
นึกให้มันความดีมากกว่า
ถูกเลย
อ่า
ต้องอยู่กับพระ
ครับ
ผมเคยชินอยู่กับพระ ลองคิดดูว่าอยู่กับพระเนี่ย พระท่านไม่พาเราไปไหนหรอกนะ พระท่านก็จะสอนให้เรา รู้เรื่องความดี
ครับ
รู้ว่าท่านก่อนจะเป็นพระนะท่านมาอย่างไง ท่านก็มาจากมนุษย์ตัวดำๆอย่างเรานี่นะ
เป็นเณรมาก่อน
ต่อใช่ ท่านก็มาจากเณรนั่นนะกว่าจะจะเป็นพระ กว่าท่านจะตรัสรู้ได้ท่านก็มาจากเรานี่แหละเพราะฉะนั้นไปมาชีวิต ค่อยๆทำไป ภพชาติมัน อีกยาวไกลบางคนอ่ะบางคนก็ชาตินี้ก็ไม่เกิดแล้ว
ครับ อ่า คุณแม่เพิ่งเสียชีวิตนะครับหลวงตาคือเขาบอกว่าก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิตคือนอนอยู่บนเตียงห้องที่โรงพยาบาลก็ผมก็เอาสร้อยประคำคล้องคอแม่แล้วก็สวดบทจักรพรรดิจนแม่หลด หมดลมหายใจแต่ทีนี้เนี่ย พอเหมือนจบสุดท้ายตอนที่จะ แม่จะไปเนี่ยคือเขาสวดในใจจับมือแม่ไว้คือมันไม่ได้สวดออกเสียงเขาเลยถามว่า แม่จะไปภูมิที่ดีไหมหรือต้องรอครบหนึ่งร้อยวันถึงจะเปลี่ยนภูมิครับ
โอ้ยเขาไปแล้ว เขาไปกับพระแล้ว
ครับ แล้วถ้าหากว่า เราอยากจะสละ สละคนคนหนึ่งเช่นว่าจะสละ สามีอย่างเงี้ย
สละผัว
แล้วเราสามารถกล่าวชื่อผัวหรือสามีในการสละได้ไหมต้องกล่าวชื่อเขาไหมครับ
สละผัว ใช่ ไม่ต้องกล่าวอิมังสละผัวอธิสามิออกจากบ้านก็ต้องสละไง ใช่ไหมแต่เวลาเจอหน้ามันจะลืมบังสกุลนั่นแหละ
ครับ อ๋อ
เจอหน้ามันกับบังสกุลผัวอธิสามิอ่า กลับมาแล้ว
ครับ
เวลามันไปก็สละ สละมันไปไหนไม่รู้ไง เวลาคนโทรศัพท์เฮ้ยกูเห็นผัวไปโน่นไปนี่มันก็ไม่ตื่นเต้นละ
ครับ
เพราะมันสละแล้วไง
อ๋อ
มันไม่จะตามเราไอ้กูต้องตามจิกมันดีดีไหมเนี่ยประมาณนี้
ครับ
คือมันค่อยๆลด ค่อยลดในเรื่อง ของกูไง <laughs> นี่ของกูอะไรก็ของกูหมดฮะ
ครับ ที่เรายึดยึดไว้ครับ
เออใช่
ครับ
มันค่อยๆลดนะไม่ใช่ลดทีเดียว
เหมือนอันนี้เขาน่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ยังมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์กันเพราะเขาถามว่าการอธิษฐานแบบนี้จะทำให้เราลืมเขาได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้ฮะ
ครับ
ถ้าอยากให้ลืมง่ายก็หาใหม่นะลืมแน่นอน
อ๋อ
ถ้าอยากนะพูดถึงถ้าไม่อยากก็มาบวช
ครับ
<laughs> มันมีทางออกเยอะแยะตุ
ครับ